ไอ้คำว่านักขายเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับธุรกิจเราเท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นธุรกิจที่ให้บริการนะแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เสริมความเป็นนักขายเข้าไปนะฮะมันก็อาจจะเรียกว่าลำบากเหมือนกันนะฮะในการที่จะทำให้พวกเราไปถึงเป้าหมายได้นะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะฮะเดี๋ยวผมอยากจะฟังความเห็นจากพวกเราก่อนอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดขายเราไม่ถึงฮะ
ภาวะเศรษฐกิจครับแล้วก็สภาวะตลาดหุ้นนะฮะ
เริ่มจากที่ว่าเรายังไม่รู้จักลูกค้าดีพอ
พฤติกรรมของลูกค้าว่าลูกค้ามีความต้องการอะไร
ภาพใหญ่ภาพรวมอะค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องสภาพเศรษฐกิจด้วย
ปัญหาคล้ายๆกันหมดเลยปัญหาคล้ายๆแบบนี้แหละนะฮะซึ่งข่าวดีก็คือโมเดลที่ผมจะสอนเนี่ยสร้างรายได้หลักล้านด้วยการปิดการขายทางโทรศัพท์มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่องค์ประกอบตรงนี้ฮะมันจะสามารถตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับพวกเราได้นักขายพวกเราทางโทรศัพท์เนี่ยเราใช้อื่นไม่ได้เลยนะฮะเข้าใจว่าแต่ละคนหน้าตาดีหล่อๆสวยๆนะฮะแต่ว่าลูกค้าไม่เห็นเรานะถูกไหมลูกค้าสังเกตได้แค่น้ำเสียงเราอย่างเดียวเวลาเราคุยกับลูกค้าฮะคุยกับลูกค้าร้อยรายอ่ะไม่สนใจเก้าสิบรายอ่ะ แต่เทรดกับเราสิบรายอ่ะและสิบรายนั้นก็เทรดกับเรามูลค่าล็อตเยอะๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอเคแล้วนะนับเฉพาะสิบรายที่ที่เทรดกับเราก็พอเก้าสิบรายไม่ต้องสนใจนะเนี่ยนับเฉพาะสิบรายที่ประสบความสำเร็จเนี่ยที่เราขายได้เนี่ยเราจะมีความมั่นใจขึ้น ออกแบบตารางการใช้ชีวิตในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ก็ได้ครับว่า เราจะมี growth mindset ยังไงบ้างเพื่อจะทำให้พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
และเป็นทุกวันทุกเช้าเนี่ยเราก็ทำการบ้าน ตอนเย็นแล้วก็เรามาสรุปอีกทีว่าแนวโน้มทิศทางตลาดในตอนเช้านี่เป็นอย่างไรเราควร นำเสนอหรือขาย Product ตัวไหนให้ลูกค้าในเช้านี้
การจัดการความกังวลให้ไวที่สุด บางคนสามารถจัดการได้ทันที หรือบางคนใช้ระยะเวลาที่นานเกินไป
เราเห็นชื่อปุ๊บโอ้ยคนนี้ต้องยากแน่ๆเลย เราจะลด bias ตรงนั้นลง แล้วก็เปิดใจรับฟังปัญหาเขามากขึ้น เพื่อให้เขาแก้ปัญหาได้ตรงจุด
ในขณะเดียวกันในแต่ละเดือนแต่ละไตรมาสเราจะพัฒนา skill ในเรื่องของเครื่องมือ Equipment Technology เอ ไอ Cloud ต่างๆ ที่เราอาจจะไม่เก่ง แต่เราต้องเก่งให้ได้ในอีกอนาคตอันใกล้ เพื่อลูกค้าและเพื่อตัวเราเอง และเพื่อทีม
Big Fat Claim เนี่ยก็คือแปลตรงตัว Big Fat ก็คือใหญ่ๆอ้วนๆ Claim ก็คือการกล่าวอ้างฮะมันเป็นการกล่าวอ้างที่ใหญ่ๆอ้วนๆใหญ่อ้วนๆเพราะว่าเราจะได้เห็นได้ชัดที่สุดนะครับเป็นการสร้างคำกล่าวอ้างที่ทรงพลังนะครับให้ลูกค้าเห็นคุณค่าและสินค้าบริการของเรา เป้าหมายของ Big Fat Claim คือการดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้ทันที ทีนี้เดี๋ยวให้เรา ทำ role play กัน
อันเนี้ยไม่ทราบว่าตอนเนี้ย ทางคุณเกตมีเทรดกับที่ไหนอยู่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ว่าเอิ่มถ้าใครโทรมาพี่ก็จะ รับฟังค่ะ
อ๋อโอเคครับ
มีกระชับให้อะไรมากกว่านี้หน่อย
แล้วปุณิกาที่มีมุมมองในการลงทุนยังไงบ้างคะ เดี๋ยวแคทจะแนะนำให้คร่าวๆก่อน
อืมกำไรเยอะๆค่ะ
ลดในส่วนของประโยคที่เป็นปลายปิด แล้วก็เพิ่มในส่วนของเอ่อการเข้าตรงประเด็นไปเลย
วันนี้แคทมีข้อมูลเชิงลึกข้อมูลพิเศษลูกวันนี้แคทมีข่าวดีสำหรับคุณกวางมากเลยนะ คุณกวางยังไม่ได้เทรดกับเราเดือนนึงก็เป็นไรแต่จังหวะเนี้ยถ้าคุณกวางจะเทรดเนี่ย ช่วงจังหวะดีมากเลยนะ เป็นช่วงดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นมีคำพูดทรงพลังดึงดูดคนนิดหนึ่งนะครับนะ
การที่ลูกค้ามาเปิดหุ้นแล้วบอกว่า ไม่เอาอะไรเลยเนี่ยนะฮะมันรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยผมว่าอันเนี้ยก็คุณแคทอาจจะเจอโจทย์ที่ยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ดี
อย่างนี้ค่ะพอดีว่าข้าวค่ะเห็นว่าตอนนี้ทางบลพายอะค่ะเขาเริ่มแบบมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะถ้าเกิดว่าเทรดกับ เอ็ม พี โฟร์ ค่ะมันจะทำให้เราได้รับค่าคอมที่ถูกกว่าเดิมที่สำคัญนะคะทาง เอ็ม พี โฟร์ เนี่ย กับ เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะเขามีแค่ทางหลักทรัพย์บลพายอย่างเดียวเลยค่ะไม่ทราบว่าคุณจะเคยได้ยินมาก่อนไหมคะ
ก่อนการคุยกับลูกค้าครับเวลาลูกค้าบอกปัญหาใหญ่มาเลยคือเรื่องการขาดทุน ซึ่งเราอาจจะต้องลง deep deep talk กับเขาอีกในเรื่องของการขาดทุนของเขาว่าเกิดจากอะไรยังไงตัวไหนไปโดนอะไรมาหรือ
วันนี้ที่มาพูดเนี่ยพี่ว่าอยู่ในระดับที่ดีสำหรับคนที่มาเริ่มงานกับเรานะครับก็ชื่นชมน้องข้าวนะครับ
เพราะว่าในแง่ของการคุยที่จะ convince ให้ลูกค้าเนี่ยมันมีสองส่วนเท่านั้นเองครับก็คือมีเรื่องเสียงกับมีเรื่องเนื้อหาเสียงสูงนะครับใช้ในกรณีดึงดูดความสนใจช่วงแรกครับแต่เสียงสูงถ้าเกิดใช้ไปนานๆเกิดอะไรขึ้นครับ รำคาญเนี่ย คือเรื่องเล่าที่ดีไม่จำเป็นต้องมีเยอะมันไม่ใช่หนังยาวเรื่องแค่ตัวละครเดียวยกตัวอย่างว่าจะเล่าเรื่องกับตัวเราเองก็เราเป็นตัวละครไปจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับลูกค้าคนอื่นที่เคยมาเทรดเราแล้วได้ผลก็ก็เล่าเรื่องกับลูกค้าคนนั้นไป
นักลงทุนท่านหนึ่งนะครับก็เป็น เป็นนักลงทุนที่เก่งมากถือว่าแบบ เกิดมาก็คือเป็นเป็นเป็นแม่ชีด้วย เป็นแพทย์หญิงด้วยแล้วเป็นด็อกเตอร์ด้วย ก็คือยังไม่เคยเจอลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ครบขนาดนี้เราก็รู้ว่าถ้าเกิด ท่านไหนไม่มีวินัยถ้าเกิด key ของเขาคือไม่มีวินัยเราก็ต้องแนะนำว่า จุดจุดที่ทำให้เขามีวินัยก็คือเราก็ ส่งเสริมให้เขาไปใช้ในเรื่องของ robot trade เนี้ยซึ่งปัจจุบันก็ก็ใช้ได้ดีแล้วก็ เขาก็ happy ซึ่งก็มันก็ได้กำไรประมาณนี้ครับพี่ก้อง
มีโจทย์อยู่นะว่าเรากำลังจะโทรหาลูกค้าที่ผิดหวังจากการเทรดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะหรือคาดว่าลูกค้าจะน่าจะเลิกเทรดไปสักระยะหนึ่งเราต้องการให้ลูกค้ากลับมาเทรดอีกครั้ง
หลักเลยก็คือเงินล้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พี่ควรจะกระจายไปลงที่ไหนดีที่
อืมอืม
ที่อาจจะไม่ใช่หุ้นไทย
ก็ณตอนเนี้ย มันมีเคสลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันพี่พอดีหนูจะยกตัวอย่างอันนี้ เออพอร์ตพี่อะมันติดลบขนาดเนี้ยจะช่วยยังไงพี่ได้บ้างหนูก็เลยเสนอสินค้าหนึ่งไปคือ block trade ที่เมื่อกี้ได้แจ้งให้พี่ทราบไป เพราะว่ามันสามารถทำกำไรในขาลงได้
Storytelling ยังไม่ค่อยละเอียดคุณนั้น Storytelling แค่เล่าคร่าวๆหนูเคยมีลูกค้าอย่างนี้อย่างนี้นะคะแต่ว่าอยากจะให้ เล่าให้เจาะลึกไปหน่อย เจาะลึกไปว่าเอออันเนี้ยเออปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร และแนะนำทางแก้คืออะไรแล้วผลลัพธ์คืออะไร คนเราอะนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะ convince ซื้ออะไรก็ตามเนี่ย ความเป็นจริงคนเราซื้อด้วยอารมณ์นะแต่คนเรามันต้องการเหตุผลมารองรับ เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี้ยมันเป็นการบอกลูกค้าว่ามันมีเหตุผลมารองรับตั้ง สาม ข้อ
สวัสดีค่ะมิวนะคะ ตอนนี้อาทำงานอยู่ที่อาโบรกเกอร์บริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ ก็วันนี้ค่ะได้มาอาเรียนคลาสของทางอาจารย์โทนี่นะคะ ก็วันนี้ความประทับใจอย่างแรกก็รู้สึกว่าได้ได้รู้ step หลาย ๆ step ที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ อย่างที่หลัก ๆ เลยที่เห็นก็คือเรื่องอ่า growth เขาเรียกว่าเหมือน growth mindset นะคะ ที่รู้สึกว่าโอ้มันสามารถเขาเรียกว่าพัฒนาของตัวเองอะค่ะทั้งในเรื่องด้านการงานและพัฒนาของตัวเอง ให้แบบว่าดีขึ้นในการที่แบบว่าจะได้แบบ service ทางลูกค้าได้อะค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่อง storytelling อันเนี้ย storytelling อันเนี้ยหมิวรู้สึกว่าบางอย่างอ่ะมันเป็นสิ่งที่ที่เราทำอยู่ในการทำงานอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอมาได้รับรู้ตรงเนี้ยค่ะ มันเหมือนเห็นเขาเรียกว่าบริบทที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ชอบก็คืออาจารย์นะคะจะคอยสอนแบบโอเค เหมือนเราไปพูดหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า role play หน้าห้องเนาะเวลาพูดแล้วอาจารย์ก็จะมี feedback ว่าโอเค ตรงนี้ step ตรงนี้ควรจะเพิ่มตรงนี้นะ หรือ next step ต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้ด้วยค่ะ ก็ยังไงฝากคลาสของอาจารย์ด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปวีนาค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นผู้อำนวยการอยู่บริษัทหลักทรัพย์ค่ะพายนะคะ ก็เป็นโบรกเกอร์เบอร์ สาม ของประเทศไทยค่ะ วันนี้มีโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ได้เข้ามาร่วมนะคะถ้าเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ เรื่องของ growth mindset แล้วก็ storytelling ค่ะ จริง ๆ แล้วมันเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยในการพัฒนาเรื่องของการพัฒนาทักษะ skill ต่าง ๆ นะคะ เรื่องของการพัฒนาตัวเองในที่มีประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตนะคะ ที่สำคัญค่ะ storytelling การสื่อสารที่ดีค่ะ และมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ที่ได้เรียนในวันนี้กับอาจารย์โทนี่ค่ะ จะทำให้เรามีการทำงานที่ดียิ่งขึ้น แก้ไขปัญหาและพัฒนาให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี อย่างมีประสิทธิผลค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ อยากพัฒนาทักษะไม่ว่าจะเป็น growth mindset storytelling เข้ามาในคลาสนี้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อแชมเปญนะคะ ทำงานอยู่บริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ ก็วันนี้ได้เข้าร่วมสัมมนาของอาจารย์โทนี่นะคะ ก็ได้เรียนรู้ในส่วนของที่เป็น อ่า growth mindset ค่ะ ก็รู้สึกว่าชอบ part นี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ก็กำลังอยากพัฒนาอยู่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอาเทคนิคของการใช้โทนเสียงในการคุยกับลูกค้านะคะ หรือว่าการนำเสนอวิธีการนำเสนอให้โน้มน้าวใจลูกค้าได้ค่ะ ตรงนี้ก็มองว่าสามารถนำไปต่อยอดใช้ในงานของโบรกเกอร์ได้ของตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์โทนี่นะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแชร์เทคนิคดีๆให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่มีการดูแลอย่างทั่วถึงเลยก็แนะนำจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาเข้าร่วมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ได้มีโอกาส ได้มาเรียนคอร์สสัมมนากับคุณโทนี่นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยคือเราก็เจอเคสอยู่ทุกวันนะฮะ คุณโทนี่มีวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ย พูดคุยกับลูกค้าได้อย่างมีกระบวนการ มีการยก case study ต่างๆ ที่ ทำให้ประเมินลูกค้าแล้วนั่งอยู่ในใจลูกค้าได้ สามารถปิดการขายได้ครับ ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่จะเรียนรู้เรื่องของการปิดการขายนะครับ โดยการที่ ไม่ว่าจะเป็นพบหน้าก็ตาม หรือว่าทางโทรศัพท์ก็ตามเนี่ยก็ขอเชิญนะครับมามาร่วม สัมมนาคอร์สนี้ครับผมก็ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมผมเบนซ์นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอบรมกับอาจารย์โทนี่นะครับก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายครับจริงๆมันเป็นการเหมือนการลับคมของเราอะครับให้ให้ด้ามขวานของเราคมขึ้นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปิดการขายการ storytelling หรือว่าแม้กระทั่งเราเรียนรู้เกี่ยวกับการ ฝึกให้เรามี growth mindset นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยครับเหมือนได้ลับคมมีดของเรานะครับลับขวานเพื่อที่จะไป ต่อยอดในการปิดการขายต่างๆนะครับผมแล้วก็เชิญชวนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับในการฝึกฝนตัวเองหรือการพัฒนาตัวเองนะครับให้สามารถมีทักษะการขายที่ดีขึ้นนะครับก็เชิญชวนให้มาร่วมอบรมกันนะครับผม